ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ตำบลบางครุ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพงษ์ มูลประหัส ประธานสภาเทศบาลเมืองลัดหลวง เป็นตัวแทนในการรับมอบทีวีและดาวเทียมเพื่อการศึกษาจำนวน 5 ชุด รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท ภายใต้โครงการ สื่อทีวีและดาวเทียมเพื่อการศึกษา กองทุนพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ โครงการดังกล่าว ทางคณะกรรมการพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ตำบลบางจาก ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการนำสื่อทีวีและดาวเทียม มามอบให้ทางศูนย์เด็กเล็กก่อนเกณฑ์สวนเฉลิมพระเกียรติ ในการใช้ประโยชน์เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาขีดความรู้ความสามารถให้กับเด็กและเยาวชน ที่ศูนย์เด็กเล็กให้การดูแลอยู่ ให้สามารถเจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างมีคุณภาพ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในอนาคต โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก กองทุนพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ สำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย